ถ่ายวิดีโอดีเลย
ถูกต้องครับ
ถ่ายเลยดิ
ถ่ายแล้ว นี่ PC200-6
โอ้ย
ทวีซับ
รุ่น 6 เป็นหยังเครื่องรุ่น 7 พุ่น
เตี้ย
<laughs> เจ้าก็ลองเสร็จแล้วเจ้า <laughs> เดี๋ยวเบิ่งรุ่น 6 เงินแล้ว เดี๋ยวเบิ่งเก่าอยู่แล้วแต่ว่าทางในพุ่นมันดี เครื่องรุ่น 7 พุ่นเว้ย พันกินมีมรู้พัน ไอ้ไม่ ถ่ายแบบนี้มันล่มควันนั่นก็ เอา
คนมานั่งเบิ่งใครก็มานั่งเบิ่งผม
<laughs> ถ่ายคน
นั่งเบิ่งรถเนาะ
ถ่ายคนมานั่งเลย อ๋อ ได้ไปท่านี่ละงามเลย
เออมันกำลังมวนเนี่ยมันปล่อยลง
ฮะ
ไว้เอากอไผ่ลงเนี่ยมันยังมวน
มันได้ยินเสียงมา
แมนแมน
เอามีไม่กินเนี่ย โอ้โห อยากตีหัวเจ้าของ พันเลย